ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับ Electronic Prototype อีกแล้ว ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอ POV นะครับ ก็หลายคนคงเคยเห็นตามใน YouTube นะครับ ก็คือไอตัวอักษรที่มันหมุนๆใบพัดที่มันหมุนๆแล้วขึ้นเป็นตัวเลขอันนี้ครับ เขาเรียกกันว่า POV นะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำ example ว่าเราจะทำมันขึ้นมาได้ยังไง เราจะดีไซน์มันขึ้นมาใช้ได้ยังไงนะครับ ก็วงจรที่เราจะต่อนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะเป็นเราจะใช้ขา ดี สอง ถึง ดี เก้า ของบอร์ด Arduino นะครับ ต่อปึ๊บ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 กับ แอล อี ดี เรียงตามลำดับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อ่ามาถึงหลักการสร้างตัวอักษรของมันก็คือ เราจะทำเป็น dot นะครับ หลักการของ POV เนี่ยคือมันจะหลอกตาเราก็คือมันจะวิ่งวิ่งด้วยความเร็วสูง เราเลยคิดว่ามันตัวอักษรเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นเดียวกัน แต่จริงๆแล้วมันถูกสร้างทีละส่วนขึ้นมาทีละส่วนนะครับ อย่างตัว K อ่ายกตัวอย่างกรณีตัวตัว O จะเห็นชัดสุดนะครับ ก็คือจะสร้างส่วนแรกขึ้นมา แล้วก็ส่วนที่สอง ที่สาม แล้วก็ที่สี่ ก็จะแบ่งเป็นแถวตามแนวยาวอย่างนี้นะครับ มันหลอกตาเรานะครับ ด้วยความเร็วสูงเราเลยคิดว่ามันเป็นตัว O เต็มตัวนะครับ จริงๆแล้วมันสร้างขึ้นมาทีละอันละอันนะครับ ก็เราก็จะมายกตัวอย่างวิธีการสร้างมันกันขึ้นมาก็คือ การเคลื่อนที่ในเชิงเวลาก็คือมันจะวิ่งวน เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มตั้งแต่ซ้ายมือไปทางขวามือในกรณีของรูปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คิดยกตัวอย่างกรณีซ้ายมือไปทางขวามือ อย่างกรณีเราจะสร้างตัว A ขึ้นมา มันก็จะต้องมี แอล อี ดี ชุดแรกที่ใบพัดจะต้องมาถึงก่อนก็คือชุดนี้เราจะแบ่งเป็นแถวทั้งหมดห้าแถวนะครับ แถวนี้ แอล อี ดี ที่ต้องสว่างก็ก็คือ Logic High ก็เราถือว่าเป็นหนึ่งนะครับ ส่วนไอ้ที่ดับก็คือ Logic Low ก็คือถือว่าเป็นศูนย์นะครับ ก็เราก็จะยกตัวอย่างบิตที่เราจะใช้แทนส่วน segment แรกนะครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ นะครับ ก็คือ ศูนย์ ตัวนี้ แล้วก็ หนึ่ง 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 แล้วก็มา ศูนย์ ตัวนี้ ส่วนแถวที่สองก็จะเริ่มที่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ก็คือตามนี้นะครับ แถวที่สาม แถวที่สี่ก็เหมือนแถวที่สองนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ส่วนแถวที่ห้าก็จะเหมือนกับแถวที่หนึ่งนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ พอแปลงเป็นบิตแล้วเนี่ย ถ้าเรามองตะแคงตะแคงมันก็จะได้รูปตัว A อยู่ดีนะครับ ก็คือเป็นรูปนี้ อ่า มันก็เหมือนเป็นตัว A อยู่ดีนะครับ เราก็จะเอาข้อมูลเนี้ยไปสั่ง controller ว่ามันจะต้องแสดงเป็นศูนย์เป็นหนึ่งตามนี้นะ อ่า ซึ่งผมก็ทำออกมาเป็นฟอนต์ให้ละ ฟึบ อ่า อันนี้ผมเป็นเป็นฟอนต์ที่ผมทำขึ้นมาให้นะครับ ก็คือจะมี space bar ก็คือว่างเปล่า เว้นก็คือทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลย แล้วก็ A ถึง Z นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือรูปหัวใจนะครับ ก็เรามาเริ่มเขียนโค้ดกันเลยนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเรียงตามเมื่อกี้เลยนะครับ อย่างตัว A ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ อ่า ผมก็จะ define ฟอนต์ไว้บนสุดนะครับ ประกาศฟอนต์ ปึ๊บ ก็ก๊อปมาวางได้เลยนะครับ ก็เราใช้ขา สอง ถึงขา เก้า เพราะฉะนั้นเราก็จะทำ for loop for int pin ตั้งชื่อว่า pin แล้วนะครับ เริ่มที่ขา สอง pin น้อยกว่าหรือเท่ากับขา เก้า สิ้นสุดที่ขา เก้า นะครับ อ่า สาเหตุที่เราต้องใช้ for เพราะว่าเราประกาศขาหลายขานะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คือเราประกาศเยอะมาก แปด ขานะครับ ก็จะมาเขียน pin mode ทีละอันมันก็เปลืองโค้ดเปล่าๆครับ ใช้ for loop เลยนะครับ pin mode ขาที่ pin เป็น output นะครับ อ่า อ่ะ แล้วผมก็จะสร้างฟังก์ชันมันขึ้นมาสำหรับแสดงผลอันนี้ void loop เนี่ยไม่ต้องไปยุ่ง เราก็สร้าง void ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมชื่อว่า print font แล้วกันนะครับ print font ตัวแปรที่จะต้องส่งผ่านก็คือเป็น int ก็คือค่าตัวแปร font พวกนี้นะครับ ที่เราจะใช้ส่งผ่าน ผมก็ตั้งชื่อว่าเป็น int font แล้วกันนะครับ อ่า เป็น array ของฟอนต์นะครับ ก็หลักการก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ คือมันจะสร้างขึ้นมาทีละส่วนละส่วนละส่วนระหว่างที่ไอ้นี่วิ่งไปนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะสร้างขึ้นมาทีละส่วนเหมือนกัน ก็จะให้ แอล อี ดี เนี่ย ติดชุดแรกก่อน ก็คือชุดนี้ก่อน แล้วก็ถัดมาก็เว้นเวลาไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ติดชุดนี้ แล้วก็เว้นเวลาไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ติดชุดนี้ มันถึงจะเป็นรูปตัว A นะครับ เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงเวลานะครับ อ่า ง่ายสุดก็คือใช้ for loop เร็วสุดด้วยนะครับ อ่า int i แล้วกัน int j ดีกว่า int j เท่ากับศูนย์ j น้อยกว่าห้า J บวกบวกทำไมเป็น J น้อยกว่าห้านะครับ ก็ ปึ๊บ ถ้าดูเราจะมีห้าแถว แปด อ่า ห้าคอลัมน์แปดแถว นะครับ ก็ อ่า เพราะฉะนั้น for ข้างในนี้ก็จะต้องเป็น for แปดนะครับ int i เท่ากับศูนย์โดยที่ i น้อยกว่าเท่ากับแปด i บวกบวก อ่า เราต้อง for ทั้งลูทั้งคอลัมน์ทั้งทั้งแถวทั้งคอลัมน์นะครับ อันนี้คือ for column ไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ row นะครับ ปึ๊บ แล้วระหว่างเวลาที่เรา for เนี่ย มันก็จะต้องมีเวลาเว้นวรรค เพราะว่าอ่าอย่างตัว O เนี้ย มันจะไม่ติด ติดกันเลยเป็นพืดเดียวนะครับ มันจะสว่างอันนี้ แล้วมันก็ดับไปติดหนึ่งคือเสี้ยวเวลาระหว่างรอยต่อเนี่ยนิดเดียวครับ แล้วก็มันถึงจะเริ่มตัวใหม่ แล้วก็เว้นอีกนิดนึง แล้วก็เริ่มตัวใหม่ แล้วก็เว้นอีกนิดนึง แล้วก็เริ่มตัวใหม่ เพราะฉะนั้นเราต้องมี delay ให้มัน อ่า ก็มี delay for ของแถวเนี่ยก็จะ จะต่ำมาก อ่า ผมเรียกว่าผมตั้งชื่อตัวแปรเป็น เพื่อให้เราแก้ได้ง่ายๆนะครับ ก็ตั้งมันไปเลย เป็น constant int อ่า ชื่อว่าอะไรดี space space font แล้วกัน คือช่องว่างระหว่างฟอนต์ ผมกำหนดว่า ประมาณที่เขาใช้ใช้กันอยู่ก็คือ สาม microsec สาม millisec นะครับ แล้วก็ ช่องไฟ อ่า ระหว่างตัวอักษรมันก็จะมีการเว้นช่องไฟระหว่างกัน เพราะไม่งั้นมันจะติดกันเป็นพืดเดียวกัน ช่องไฟเนี้ยจะต้องใช้ delay เยอะหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเราจะเห็นว่ามันติดกันหมดเลย แบบประมาณ พวกนี้ก็จะต้องเยอะกว่า delay ของ space font ผมก็ตั้งชื่อว่า space text แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเยอะหน่อยผมก็กำหนดให้สักประมาณ หก ที่เขาใช้ใช้กันอยู่นะครับ อ่า อันนี้ แถว เราก็จะเป็น delay อ่า space font นะครับ ส่วน delay ของ for ตัวสุดท้าย ก็จะเป็น delay ของ space text อ่า หลักการของเราคือให้มันอ่านข้อมูลทีละชุด ชุดนี้สว่างปุ๊บ ดับนิดนึง แล้วก็ชุดนี้สว่าง แล้วก็ดับนิดนึง แล้วก็ชุดนี้สว่าง แล้วพอจบหนึ่งตัวอักษรจะขึ้นตัวอักษรใหม่ก็จะมี คือไอ้ช่วงดับตรงเนี้ย เราเรียกว่า delay อ่า delay space font ส่วนพอขึ้นจบตัวอักษร A แล้วเราจะขึ้นตัวอักษร B มันก็จะ delay ยาวหน่อย หรือเรียกง่ายๆว่าการเว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษรเองนะครับ เราก็จะเรียกว่า เราตั้งชื่อตัวแปรว่า delay space text นะครับ ก็คือไอ้เว้นระหว่าง A กับ B เนี่ย อ่า แล้วข้อมูลมันถูกอ่านทีละชุด ก็คือถูกอ่านทีละแปดตัว แปดตัว เพราะฉะนั้นข้อมูลจะถูก พอ for ผ่านไปหนึ่งครั้ง มันจะต้อง คูณแปด เอ่อ เอาแปดคูณ คูณค่าจำนวนรอบไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เพิ่มทวีทีละแปดนะครับ ดังนั้นเราก็ for เราก็ตั้งตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง int ผมตั้งชื่อว่า next section แล้วกันนะครับ อ่า เท่ากับศูนย์ ก็คือ ระหว่าง section ด้วยกันเนี่ย ระหว่าง อ่า จากขีดแรกของ O กับตัว อ่า ขีดที่สองของ O เนี่ย เอายกตัวอย่างของเราเองดีกว่า ระหว่างตรงนี้ คอลัมน์ที่หนึ่งกับคอลัมน์ที่สองเนี่ย มันจะต้องเส้นสีดำเนี่ย มันจะต้อง เว้น delay นิดนึง อ่า แล้วมันถึงจะเพิ่มไปทีละห้านะครับ อ่ะ แบ่ง section แล้วก็เริ่มเลยก็ digital write ธรรมดา ไว้ อ่า เราประกาศขา เริ่มต้นที่ขาสองใช่ไหมครับ เพราะนั้น เราก็เอาค่า i เนี่ย บวกด้วยสอง เพราะว่าเราเริ่มต้นที่ขาสอง เราไม่ใช่เริ่มต้นที่ขาศูนย์ อ่า จริงๆก็ประกาศ i เท่ากับสองเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ ตามด้วยฟอนต์ ฟอนต์ก็คือตัวแปรตัวนี้ ที่เราจะมาใส่ เราไม่รู้ว่าเราจะใส่ตัวแปร อะไร เราอาจจะเป็น A B C D แต่ตอนนี้เราสร้างฟังก์ชันเพื่อรองรับตัวแปรไอ้พวก A B C D ก่อนว่าเขาจะใส่อะไรเดี๋ยวค่อยให้เขามาใส่ทีหลัง อ่า ฟอนต์ เพราะฉะนั้น ฟอนต์มันก็จะเริ่มวน มันอย่างที่ผมบอกคือมันเริ่มอ่านทีละแปดตัว ถัดไปก็อีกแปดตัว เพราะฉะนั้นมันจะเป็นชุดแรกก็คือ แปด สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง อะไรไปอย่างนี้นะครับ ก็ i ต้องบวกด้วย อ้าว บวกด้วย next section next คูณด้วยแปด เพราะว่ามันอ่านไปทีละแปด พอ i ไปหนึ่งรอบปุ๊บ เนี่ย next section ก็จะบวกหนึ่ง พอบวกหนึ่งปุ๊บ ยังไม่ได้เขียนให้เลย อ่า next section เดี๋ยวจะหาว่า เฮ้ย แล้วมันบวกตรงไหน อ่า พอจบไปหนึ่งอันเนี่ย มันก็จะขึ้น next section ใหม่ก็คืออ่านแปดชุดถัดไป เพราะนั้นเราคูณแปด อ่า ก็มีประมาณนี้ แล้วพอจบ front ทั้งหมดแล้ว เราก็จะต้องมี for อันนึงก็คือปิด แอล อี ดี ทุกดวง ผมก็เอาเหมือนเดิม ก็คือพอจบหนึ่ง front ปุ๊บ เราต้องสั่งให้ปิด แอล อี ดี ทุกดวง เพราะไม่งั้นมันจะคาไประหว่าง ระหว่างตัวอักษรตัวต่อไปเนี่ย แอล อี ดี ตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะคากลายเป็นไม่มีเว้นว่างเหมือนเดิม ไม่ได้ช่วยอะไรเลยที่เราตั้ง delay ไว้นะครับ เราก็ต้อง for ปิดมัน E I G I L write อ่า digital write เอ่อ i บวกสอง เป็นศูนย์ อ่า ถูกป่ะเนี่ย เราประกาศ i เป็นก็ศูนย์ก็เริ่มที่สอง ก็จะมี สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง สี่ หก แปด โอเค อันนี้ไม่แน่ใจเรื่อง for loop นะครับ กำลังงงอยู่ ช่างมันไปก่อนนะครับ มีบั๊กเดี๋ยวรู้ว่าจะใส่เครื่องหมายเท่ากับไหม ก็คงไม่มีอะไร เพราะว่าอักษรมันเป็น ห้าคูณแปด ก็ประกาศ for แปด อัน โอเค ก็ อ่ะ น่าจะจบละ ฟังก์ชันนี้ เท่าที่ลองเคยลองเขียนดูก็น่าจะมีอยู่แค่นี้ อ่ะ คราวนี้ใน void loop ก็คือ void ที่เราจะมาใช้ เราก็ยกฟังก์ชันนี้มาเลยปึ๊บ แค่ตรงนี้พอปึ๊บ อ่ะ ผมจะเป็นคำว่า อ่า ชื่อบอร์ดผมว่า Arduino นะครับ ก็ผมเอา space bar ก่อน เว้นวรรคก่อน จริงๆเว้นวรรคไว้หน้าไว้หลังก็ไม่ต่างกันนะครับ อ่า ปึ๊บ ก๊อป space bar ก็คือฟอนต์อันแรกที่ผม define ไว้นะครับ แล้วต่อมา Arduino นะครับ ที่ผมจะพิมพ์ก็คือ A R D U I N O P อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็คือตัว A ตัวไปก็คือ R D U I N O กับ P P ก็คือฟอนต์ที่เราจะพิมพ์เรียงกันตามนี้ มันจะต้องขึ้น Arduino แล้วเว้นติดนึง มัน มันเว้นก่อน เว้น แล้วก็ Arduino แล้วก็เว้นอีกติดนึง แล้วก็มาเริ่มใหม่ นะ ฟอนต์จะวนๆกันอยู่อย่างนี้ อ่า แล้วสิ่งที่เราต้องไปทำคือต้องไปสร้างแท่นมอเตอร์ที่จะใส่ เอ่อ วงจรของเรา แนะนำว่าไม่ต้องใส่บอร์ด Arduino ไปทั้งบอร์ดนะครับ ก็แนะนำว่าพอโปรแกรมเสร็จก็ถอดเอาแต่ ไอ ซี ไปต่อกับ แอล อี ดี พอนะครับ ไอ ซี กับคริสตัลพอ ใส่ไปทั้งบอร์ดผมว่ามันก็คงจะหนักน่าดูนะครับ ก็เอาลอง compile ดูก่อนแล้วกันอ่ะ compile ผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะโปรแกรมมันเข้าไปแล้วกัน ผมใช้บอร์ด Mega สองห้าหกศูนย์ บอร์ดโคตรใหญ่เลย ใครใช้ Arduino รุ่นไหนก็เบิร์นรุ่นนั้นไปนะครับอ่ะ โดนอัพโหลดยิ่งแล้ว ก็เราก็มาดูของจริงกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นบอร์ด ที่ผมใช้นะครับ ก็ ดูรกรุงรังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเอ่อต้องทำให้มันจับแกว่งส่ายไปมาได้ เนื่องจากว่าผมไม่ได้ทำมอเตอร์หมุนแบบของเขานะครับ อันนี้ใช้มือส่ายเอานะครับ ก็ประมาณนี้ จะเห็นว่า แอล อี ดี จะกระพริบปิ๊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 บไวมาก ไอ้ที่กระพริบเนี่ย ถ้าเกิดเราส่ายปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นเป็นฟอนต์ตัวอักษรทันทีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนส่าย อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้าจะให้ดีแนะนำว่าให้ทำแท่นหมุนๆแบบเขานะครับ นี่ผมต่อแบตไว้นะครับ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะครับ อ่ะ เห็นแวบๆเหมือนกัน อ่ะ โอ้โห จะเห็นเป็นฟอนต์นิดนึงนะครับ ก็อ่านออกมั่งไม่ออกมั่งนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำหมุนๆแบบเขานะครับ ก็แนะนำให้ทำเป็นหมุนๆอย่างของเขานะครับ พอหมุนแล้วก็มันก็จะเป็นรูปแบบของเขานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ที่จะแนะนำ เอาไปทำต่อเองนะครับ ครับ สวัสดีครับ